นี่แหละครับ
โอ้โฮข้างหลังนี่สิ
โอ้โห คือตำนาน rock and roll
ครับ
นะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นอัจฉริยภาพทางดนตรี
อืม
นี่คือเสกโลโซ แล้วนั่นก็รักเลิกดียา
คุณกานต์น่ะ
พี่การ
แต่งใหม่อะไรกันหลายรอบแล้วคือพี่กานต์
ครับ
นะครับคราวนี้คุณกานต์หรือพี่กานต์เนี่ยไลฟ์ครับ พี่เสกยืนจ่อยยืน ดูเนี่ย
แล้วมึงทำอะไร
ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอมาด่าฉันก่อนทำไมหรอ
กูด่ามึงอะไรพูดมาเลย พูดมา ออกไป มึงออกไป ออกไป
เนี่ยพอแล้วพอแล้ว
ออกไป
ไปทำไมเล่า
มึงทำร้ายกู มึงทำให้กูสภาพเป็นอย่างเงี้ย
ฉันไม่
กูเป็นกี่โรคมึงก็รู้ มึงเคยพากูไปโรงพยาบาลไหม ขอโทษลูกก็ไม่มี เด็กมึงทำร้ายตั้งแต่2 ขวบ ตอนนี้อายุ14 ขวบ ออกไปเถอะกูขอ
มันไม่มีที่ไปกัน มันไม่มีที่ไปจริง
3 เดือน หรือว่ามึงจะให้กูตาย
นี่แหละมาพี่เสกก็ยืนนิ่งมาตลอดมาหลุดตรงพูดถึงลูกนี่แหละ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอมาด่าฉันก่อนทำไมหรอ
ก็ทำร้ายลูกแต่2 ขวบจนถึง 14 ก็ปัก
กูด่ามึงอะไร
โอ้ปัดมั้งคงปัดโทรศัพท์หรอมั้ง
เลย
เออ
หรอพี่แต่ไอจังหวะนั้นก็กำมาแบบใส่เหมือนกันนะ
โอ้นี่แหละครับคุณกานต์ วิภากรฮะ ภรรยาของคุณเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซ นะครับ มีการไลฟ์ครับคุณผู้ชมครับ ช่วงแรกนะฮะก็เพจ Facebook เสกโลโซของพี่เสกเนี่ยถูกตั้งเป็นส่วนตัว แล้วก็หายไปจากเฟซนะ
ครับ
แล้วแฟนคลับก็เคยไปถามหานะครับ Facebook ของคุณกานต์ จากนั้นคุณกานต์ไลฟ์เลยครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะนะครับโดยในคลิปช่วงหนึ่งครับคุณกานต์ไลฟ์ไปก็ร้องไห้ไปนะครับบอกทำร้ายเธอนะครับแล้วก็เนี่ยครับพยายามไล่คุณเสกให้ออกจากบ้านไปคุณเสกบอกไม่มีที่ไปผมไม่มีที่ไปกระทั่งเหมือนกับนั่นแหละพอพูดถึงเรื่องลูกเนี่ย ก็ลักษณะคือปัดมือถือโทรศัพท์มือถือกระเด็นเลยครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ฮะ
เหมือนก็จะคว้าหรือจะอะไรสักอย่าง
ก็ดูภาพแล้วคุณผู้ชมคิดเอาเหมือนจะคว้า
แต่ว่า เนี่ยเห็นปะ เหมือนจะคว้าแต่ก็พุ่งตรงมาข้างหน้า
โทรศัพท์มาน่ะจะแย่งมานะครับ นี่ฮะ คือเหมือนกับไม่พาไปหาหมอด้วยอะไรด้วยนะผมก็พยายามจับใจความนะคุณผู้ชมคุณกานต์ไลฟ์อยู่ประมาณ 18-19 นาทีได้อะแล้วปิดไลฟ์ไป นะครับก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นนะฮะแล้วบางคนบอกให้ปิดไลฟ์ซะก่อนนะครับเป็นเรื่องในครอบครัว ความในไม่ให้ออกความนอกอย่าเอาเข้า
อืม
นี่แหละครับแต่ว่า
ที่จำได้ว่าช่วงหนึ่งที่พี่เสกก็ไลฟ์
โอ้โฮไลฟ์ยาวข้ามคืนน่ะ
แบบข้ามวันข้ามคืนแล้วคนดูเพียบเลยอ่ะ
เออแล้วล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีพี่ชายของคุณเสกโลโซ
นะฮะ ใครคุณแสนนากาป่ะ
คุณแสนนากาเขาโพสต์ไว้ บอกว่าโดยเนื้อแท้แล้วน้องชายผมเป็นคนจิตใจดีมากที่สุดครับไม่ว่าจะเจออะไรมาเจ็บปวดแค่ไหนอย่าไปเสียกำลังใจเด้อคิดถึงหน้าลูกไว้ให้มากๆยังมีแม่พี่น้องครอบครัวเราทุกคนและพี่น้องแฟนคลับทั่วโลกที่รักเสกมากๆแล้วก็มีแฮชแท็กครอบครัวสุขพิมายแล้วก็แฮชแท็กเสกโลโซพร้อมกับภาพในอดีตด้วยนะคุณผู้ชมฮะนี่เป็นแบบนี้ครับ
แหม่